มึงว่าจะอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยไหม
ไม่อ่ะกูจะหนีมึงไปคนแรกเลย
เฮ้ย ได้ไงอ่ะแล้วกูอยู่กับใครเนี่ย
ก็ ไม่รู้อ่ะไม่ใช่ความผิดกูสักหน่อย
โห แย่อ่ะ งอนเล่า
เฮ้ยกอดเหรอดีกันนะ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 
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวแบ่งเทปสักครั้งให้แผ่นหนึ่งเลยอ่ะ
จริงป่ะ
จริง
ไหน
ให้เพลงเรายิ้มด้วย เพลงโปรดมึงอ่ะ
ให้จริงเหรอ
หรือจะไม่เอา
โหน้ำ
เออโอ้ไม่แกล้งละแกล้งแค่นี้ทำเป็นโกรธ ดีกันนะนะ
เออก็ได้ไปทำหน้าตาน่ารักอะไร
น่ารักกันดิ
น่ากลัวเลย
ไอ้ต้นได้นี่เลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอ้ยเอ้ย
ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ
น้ำน้ำ มีตู้สติ๊กเกอร์มาวางใหม่เห็นยัง
เฮ้ยจริงป้ากูอยากถ่ายมานานแล้วอะ
ไปด้วยกันปะล่ะ
แต่ว่ากูเฝ้าร้านให้แม่อยู่อะดิ
เอาหน่ะแป๊บเดียว
เออเออก็ได้ก็ได้
ต้องหนีดิ ตามมานะ
รอยยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ทำฉันไม่ลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า สิ่งใดจะมาทดแทน
ชอบอะ อยากถ่ายเยอะๆเลย
อืม ก็สนุกดีนะ พามึงกับแม่ไปถ่ายรูปอ่ะ
แหมก็อยู่ด้วยกันไปนานๆดิ จะได้เล่นด้วยกันอยู่ทุกวัน นี่มึงรู้ไหมจริงๆอ่ะกูมีเวทมนต์ด้วยนะ นี่ไง
ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรั รู้ว่ามันไม่ง่ายได้
เวทมนต์บ้าอะไรเนี่ย ของเล่นเด็ก
เอ้า
บอก
เฮ้ย
นี่นี่นี่ทำให้ดู ดู
เอามา
แป๊บเดียวกูทำให้ดูก่อน
ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว
เวทมนต์อะไรนี่แน่นี่แน่
เฮ้ยมึงชอบแกล้งกูอ่ะ
ทำไม เอามาแล้วเอาคืนมาได้แล้ว
เฮ้ย อีกครั้งเนี่ย
อะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง
อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยเนาะ
อืม มึงว่า กรุงเทพจะมีอะไรแบบนี้ให้เราเล่นปะวะ หรือว่าจะมีตู้สติกเกอร์เยอะกว่านี้อีก คืออยากถ่ายตู้สติกเกอร์เยอะๆจัง
กูก็ไม่รู้อ่ะ แต่ที่นี่ก็ไม่แย่นะ อย่างน้อยก็มีมึงอยู่
แหม อย่าอยู่กูกลัวดิ
เฟอร์เจอร์ ไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อน แต่กูอะ อยากไปกรุงเทพนะ กูรู้สึกว่าที่นู่นคงมีให้ทำเยอะแยะเลยอะ แต่กูคงไม่ได้ไปหรอก ที่บ้านกูเขาคงไม่ให้กูไปอะ แค่ตังค์จะไปยังไม่มีเลย แต่ไม่เป็นไร อยู่ด้วยกันที่นี่ก็สนุกดีเนาะ เออพรุ่งนี้ไปโรงเรียนปะเนี่ย
ไปดิ เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มีของจะให้มันด้วย
อะไร
อ่ะ
เฮ้ยมึงซื้อให้กูเหรอ ชอบกูปะเนี่ย
ชอบเชิบแหละ เห็นมันดวงอ้องเหมือนมึงอ่ะก็เลยซื้อมาฝาก
หึ ผมว่าซื้อให้หรอกนะมันก็ไม่เอาเหมือนกันหรอก
มึงก็จะใช้ไปเถอะแล้วถ้าพรุ่งนี้กูไม่เห็นมึงไปโรงเรียนนะ
ทำไม มึงจะทำไมกู
เฮ้ยไปแล้ว
เอ้า จะรีบไปไหน ยี่สิบบาทค่ะคุณต้น มันเป็นอะไรปะเนี่ยวันนี้มันดูแปลกๆนะ เอ้าไอ้นี่ถามก็ไม่ตอบมันเป็นอะไรเนี่ย จะบอกไม่บอกไม่บอกกูจะโกรธแล้วนะ
กูต้องไปแล้ววะ
ไปไหนอะ
กรุงเทพ
เฮ้ยมันจะไปกรุงเทพเหรอไปเที่ยวเหรออิจฉาจังกูอยากไปบ้างอ่ะ
กูไม่ได้ไปเที่ยว กูคง ไม่ได้กลับมาอีกแล้วอะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะมึงอธิบายดิ
ขอโทษนะ
มึงรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมถึงเพิ่งมาบอก ไปวันไหน
คืนนี้
มึงเป็นบ้าอะไรวะต้น ไม่เห็นกูเป็นไรอ่ะมึงกับกูยังเป็นเพื่อนกันอยู่ปะ
ขอโทษนะ
แต่มึงไปวันนี้กูต้องรู้สึกยังไงหรอ
ขอโทษ
ขอโทษแล้วมันได้อะไรวะ
น้ำใจเย็นก่อนเลย กูมาบอกมึงอยู่นี่ไง
มาบอกกูตอนที่มึงจะไปอยู่แล้วอะนะ มึงออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลย ไปดิ มึงไปเลยนะ กูไม่อยากเจอหน้ามึงอีกแล้ว จ้าแม่น้ำไปทำงานก่อนนะ
หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เวลาไว้ก่อน เพียงชั่วคราวหากเธอรับรู้ว่ามันไม่ง่ายได้เท่าเดิม ฉันเพียงอยากขอเธอ ยิ้มของเธอแค่ครั้งเดียว ความหมายดีๆที่เราไม่อยากร่ำลา วันหนึ่งได้รู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่า ยังจดจำในใจ หากตอนนี้ลองหลับตา เห็นภาพเดิมอีกครั้ง ฉันเพียงอยากขอหยุด เว ลาไว้ก่อน